สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมกระบะตัวสูง 4 ประตู 1 คันนะครับมือเดียวป้ายแดงสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับใครที่สนใจกำลังหากระบะ 4 ประตูตัวสูงไว้ใช้งานนะครับขึ้นลงสะดวกสบายกับ Ford Ranger นะครับเครื่อง 2,500 เกียร์ธรรมดาดีเซลเป็นรถมือเดียวปี 2010 นะครับรถผู้สูงอายุใช้งานนะครับดูแลสภาพมาดีสุดใครสนใจอยากได้ใช้งานชมเช็คทดลองขับมีนบุรี 179,000 บาทบริการจัดส่งทั่วไทยผ่อนได้ครับ 4,000 ต้นๆผ่อนได้ 6 ปีเครดิตดีออกรถได้เลยรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับทางไกลใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ทั้งคันนะครับสนใจชมได้ทดลองขับเราคัดเช็คสวยมาอย่างดีที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจกว้างนั่งสบายตัวสูงแท้นะครับสนใจมาดูได้เลยจะสดจะผ่อนขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมของสมาชิกเราคัดสวยๆมาฝากนะครับคันนี้สภาพโดยรวมเรียกว่าแจ่มเจ้าของเป็นผู้สูงอายุนะครับใช้งานดูแลคนเดียวดูแลดีมากๆใช้งานมาคนเดียวโดยตลอดนะครับสนใจมาได้เลยครับสมาชิกวันไกลถ้าท่านไม่สะดวกเดินทางนะครับสภาพนี้ราคานี้มือเดียวป้ายแดงไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำดูแลสมบูรณ์สวยๆคุณลุงใช้งานดูแลสภาพมาสนใจได้เลยครับคันนี้จัดเลยครับจัดส่งทั่วไทยสภาพสวยกิ๊บๆนะครับกับ Ford Ranger Highlander ตัวสูงปี 2010 มือเดียวป้ายแดงภายในสวยระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าสวยสภาพเดิมมากๆเลยนะครับคันนี้ตั้งแต่ปี 2010 จนปัจจุบันใช้งานไป 220,000 กิโลเมตรสภาพสวยกริบๆหาใช้งานดูได้ทดลองขับได้ท่านชอบกระบะ ลองดูตัวนี้นะครับถึงจะไม่ใช่แบรนด์ใหญ่แต่เป็นแบรนด์รองสภาพเรียกว่าสวยอะไหล่หาได้ทั่วไปนะครับกับ Ford Ranger ดูด้านหลังนะครับแม็กไลเนอร์นี่ยังเนียนๆอยู่เลยครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำสนใจดูได้ครับสภาพงามมากๆนะครับไม่ผุไม่ชนหนักตัดต่อพลิกทั้งสิ้นนะครับสนใจสภาพนี้บอกเลยครับรอรับรถที่หน้าบ้านก็ได้นะครับสีสวยเงางามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์บันไดข้างมาพร้อมขึ้นลงสะดวกกว้างนั่งสบายหาใช้งานก็ลองพิจารณานะครับ นี่นะครับไม่ต้องเป็นแบรนด์หลักก็ได้นะครับถ้าเราเน้นใช้งานและเรารู้จักอูรู้จักอะไรแล้วสบายใช้งานได้เลยกระบะ4ประตูตัวสูงนะครับตัวสูงสวยสมบูรณ์ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยคลิกที่ชื่อคลิปมีรายละเอียดครับคลิกที่ชื่อคลิปมีรายละเอียดบริการจัดส่งทั่วไทยบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยเครดิตดีออกรถได้ครับผ่อน 4,000 ต้นๆผ่อน 6 ปีใครจะผ่อน 5 ปีก็ 4,000 ปลายๆที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจยังมีรูปต่อนะครับหรือถ้าใครสนใจจริงๆนะครับ แอดไลน์มาได้เลยครับเบอร์โทรก็มีไลน์ก็มีสนใจจริงโทรมาได้เลยครับพร้อมส่งพร้อมขายพร้อมโอนรับประกันการโอนโอนได้ทั่วไทยรับประกันการจัดส่งจับจองกันได้เลยครับจองแล้วต้องได้รถนะครับสนใจมาดูได้บ้านใกล้บ้านไกลจัดไปไม่สะดวกเดินทางก็จัดส่งได้รถสภาพนี้ไม่รู้จะมาดูอะไรแล้วครับแจ่มๆเลยครับบอกเลยว่าสุดคุ้มชมได้ทดลองขับก็ได้ ถนัดแบบไหนสะดวกแบบไหนได้หมดครับขอบคุณครับ